สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายพิเชษฐ์สุนทราวงศ์นะครับ ชื่อกลุ่มคนเฮ็ดเกษตรอินทรีย์นาจะหลวยครับ ประวัติความเป็นมาของกลุ่มนะครับ กลุ่มเกษตรอินทรีย์นาจะหลวยของเรานะครับ ก็ก่อตั้งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะให้คนในชุมชนนะครับ ได้นำสินค้าของนาจะหลวยของเรานะครับ เป็นเกษตรอินทรีย์นะครับ ซึ่งไม่มีสารเคมีนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเรามีอะไรบ้างนะครับ หลักๆของเรานะครับก็จะมีพืชผักเป็นผักตามฤดูกาลนะครับ ซึ่งของเราปลูกในโรงเรือนนะครับ ก็จะปลอดแมลงนะครับ แล้วก็มีการใช้สารอินทรีย์นะครับ เข้ามาช่วย มีมะเขือหน่อไม้ แล้วก็มีมะพร้าว แล้วก็ผลไม้ต่างๆ ตามฤดูกาลของนาจะหลวยของเรานะครับ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เป็นสินค้านะครับที่มีคุณภาพนะครับ หาได้ในชุมชนนะครับ แล้วก็นำมาจัดจำหน่ายนะครับ ในราคาที่เป็นกันเองนะครับ ราคาของเราก็จะสูงกว่าราคาของเกษตรที่เป็นเคมีนิดหน่อยนะครับ บางอย่างก็ถูกกว่านะครับ อย่างเช่นอของเราก็จะเป็นตะไคร้อย่างเงี้ยครับ เราก็จะขายอยู่ที่ สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทนะครับ ก็จะเป็นมัดค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ปีกล้วยอย่างเงี้ยของเราก็จะขายอยู่ที่ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาทนะครับ สามสิบบาท ผลิตภัณฑ์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำอ้อยคั้นก็จะมี สิบ บาท ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ สามสิบ บาทเป็นขวดใหญ่นะครับ ก็จะขายทั้งอ้อยสดแล้วก็อ้อยคั้นหัวหอมนะครับ มีทั้งต้นหอมแล้วก็เป็นหัวหอมนะครับ หอมสดแล้วก็หอมแห้งนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นหัวใหญ่นะครับ จะมีผลไม้ ผลไม้ก็จะมีมะพร้าว มีมะขามนะครับ แล้วก็มีกระท้อน
สินค้าของชุมชนค่ะ ของคนเฒ่าคนแก่บ้านเฮาที่เพิ่นเฮ็ดมาให้ผู้เฒ่ามีรายได้นะคะ ที่สินค้าที่มีก็คือมีตะกร้าค่ะ แล้วก็ของไม้กวาด แล้วก็พวกกระเช้าจังซี่นะคะ แล้วก็ถาดค่ะ สินค้าก็มีตั้งแต่ราคา แปดสิบบาทร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วแต่ขนาดนะคะ ค่ะช่องทางติดต่อก็คือเฮามีเพจ ของเฮาค่ะ คือเพจคนเฮ็ดเกษตรอินทรีย์อำเภอนาจะหลวยค่ะ เบอร์โทรก็ คือ ศูนย์ หก สอง หก สาม สอง หนึ่ง สาม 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 ค่ะ